Happy Valentine's Day สวัสดีค่ะ สาวๆแม่น้ำไทยกลับมาพบกับคิตตี้ครั้งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักนั่นเอง สาวๆก็จะแบบ เฮ้ย ฉันจะแต่งตัวยังไง แต่งหน้ายังไง ทำผมยังไงนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้มีเทคนิคง่ายๆ และอุปกรณ์เพียงแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้แต่งหน้าใสๆ เตรียมพร้อมไปออกเดทนะคะ อยากจะรู้ว่ามีอะไรกันบ้างและแต่งแบบไหนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเครื่องสำอางชิ้นแรกนะคะก็คือยี่ห้อ Integrate เบอร์ พี เค สามสามสาม นั่นเอง สีแรกที่เราจะใช้นะคะ เป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มเราจะเอาไว้เขียนคิ้วนั่นเอง แล้วสีต่อมาเป็นสีขาว เราอาจจะเอาไว้ทาตรงหัวตาแล้วก็ใต้คิ้วค่ะ และอีกอย่างนึงก็คือเอาไว้ทำสันจมูกให้จมูกพุ่งโด่งนะคะ สีต่อมาจะเป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนนี้เราจะเอาไว้ทาให้ทั่วเปลือกตาแล้วก็ใต้ตานะคะ แถมสีนี้ยังใช้เป็นไฮไลท์ไว้ช่วงแก้มด้วยนะคะ และสีถัดมาสีชมพูเข้ม สีชมพูเข้มนี้นะคะ เราจะเอาไว้ทาตรงเบ้าตาแล้วก็ใกล้ๆกับหางตานะคะ แถมยังเป็น blush on ให้เราอีกด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกัน และสีสุดท้าย น้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลอ่อนเราจะเอาไว้ทาใกล้ๆกับหางตาเหมือนกันนะคะ เพื่อให้หางตาดูเอ่อเหมือนกับว่ามีมิติมากขึ้น และสีนี้สามารถทำให้เป็นสันจมูกด้วยค่ะ เป็นไงคะ palette นี้แค่ palette เดียวใช้เกือบทั่วหน้า และอีกสองอย่างนะคะที่คิตตี้จะนำมาบอกก็คืออย่างแรกที่ขาดไม่ได้ liner นั่นเองนะคะ liner อันนี้ของ Guerlain ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าคิตตี้จะไม่กรีดตาเยอะกรีดตาเบาๆนั่นเองนะคะ อย่างสุดท้ายลิปสติกค่ะ ลิปสติกของ เอ็กซ์ สีอะไรเนี่ย สี Tinted นะคะ ของ เอ็กซ์ นั่นเอง อ่ะ เราจะมาเริ่มเขียนคิ้วกันก่อนเลยนะคะ เราใช้สีน้ำตาลเข้มสุดนะคะ ในการเขียนคิ้ว ต่อมาอย่างที่คิตตี้บอกคือใช้สีขาวทาหัวตา แล้วก็ใต้คิ้วนะคะ แล้วเรายังใช้สีขาวสีเดิมนั่นเอง ทาสันจมูก เบาๆนะคะนิดนึง หลังจากนั้นใช้สีชมพูอ่อน ทาให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ใต้ตานะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูเข้มทาไปที่เบ้าตาค่ะ แล้วก็ใกล้กับหางตานะคะ แล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนทาที่หางตา หลังจากนั้นเราใช้สีชมพูอ่อนสีเดิมทาเป็นไฮไลท์ตรงแก้ม แล้วก็ใช้สีชมพูเข้มทาเป็นบลัชออนนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนเหมือนเดิมนะคะ คัดเบ้าจมูก ให้มันดูโด่งขึ้นมา และก็อย่างต่อมานะคะ เราจะกรีดตานั่นเอง ใช้ liner ของเกอร์แลน เวลากรีดจากข้างล่างนะคะ ให้เริ่มจากหนึ่งส่วนสามของตาใกล้หางตา นี่นะคะ แล้วก็กรีดขึ้นไปเลยค่ะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาด้านบนมาชน และอย่างสุดท้ายนะคะ ลิปสติกนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะ สาวๆแม่น้ำไทยกับเทคนิคและอุปกรณ์น้อยชิ้นในวันนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิตตี้ด้วยค่ะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy Valentine's Day!